เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love นะครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรผู้ดำเนินรายการนะครับร่วมกับทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ครับปันรัก Sharing Love นะครับหนึ่งในรายการที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังด้วยการแบ่งปันสาระดีๆพร้อมกับคำหนุนใจนะครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตด้วยความหวังและกำลังใจนะครับและไม่ว่าคุณผู้ฟังจะทำอะไรอยู่ที่ไหนนะครับหรือว่ามีวัยอายุเท่าไหร่เรื่องราวต่างๆนะครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านทุกเพศและทุกวัยแน่นอนนะครับผมเชื่อนะครับคุณผู้ฟังว่าคุณผู้ฟังคงจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับบริบทนี้ที่ว่าลูกเป็ดมักจะเดินตามแม่เป็ด ลูกๆนะครับมักจะเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งต่างๆจากผู้ที่เป็นพ่อแม่หรือว่าคนที่เลี้ยงดูเขาตั้งแต่ตอนที่ยังเล็กๆอยู่นะครับเมื่อเราอยู่ที่ไหนนะครับทำอะไรกับสิ่งใดๆเราก็จะมีพฤติกรรมนะครับและก็บุคลิกไม่ต่างจากสิ่งนั้นหรือสภาพแวดล้อมที่เราอยู่นะครับอาจจะไม่ 100% นะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราก็เลือกที่จะเรียนรู้แล้วก็สร้างวิถีในแบบของเราเองครับถึงอย่างไรก็ตามครับเราทุกคนก็ต้องผ่านจุดที่เรียนรู้ขยับขึ้นมาเป็นผู้ที่ลงมือทำนะครับก้าวเข้าไปเป็นผู้สอนหรือว่าเป็นต้นแบบให้กับคนอื่นๆได้ตามลำดับต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับผู้ฟังว่าพฤติกรรมที่เรากำลังทำอยู่ทุกวันนี้นะครับมีคนที่คอยสังเกตเรียนรู้และก็ดูเราอยู่เสมอนะครับถ้าเกิดเรามีพฤติกรรมและก็เป็นแบบอย่างนะครับในการดำเนินชีวิตที่ดีแล้วก็จะส่งผลที่ดีต่อผู้ที่ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของเรานะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ชีวิตที่ไม่ดีรวมถึงการเป็นแบบอย่างที่ไม่เหมาะสมนะครับก็ย่อมมีผลในด้านลบตามมาเช่นเดียวกันนะครับแล้วเราจะต้องทำอย่างไรล่ะครับคุณผู้ฟังถึงจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆได้และการที่เราเป็นแบบอย่างนั้นจะต้องทำกันอย่างไงวันนี้นะครับปันรัก Sharing Love จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันในประเด็นที่ว่าแบบอย่างที่ดีคือชีวิตแห่งพระพรครับและตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยในเนื้อหากันต่อครับ
ความสุขที่แท้จริงบางครั้งก็เกิดจากการให้ก่อนนะคะ ทุกครั้งที่ฉันนั้นเจอผู้คนมากมาย ไม่ว่าเขานั้นหน้าตาท่าทางอย่างไร ถึงแม้เขานั้นฉันไม่รู้จัก และไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่ฉันก็รู้และแน่ใจว่าทุกคน จากฉันยิ้มให้เขาก่อนเขาจะยิ้มให้ฉันกลับแต่คนก็จะได้รับอีกความสุขเติมในหัวใจแต่หากฉันทักกับเขาก่อนเขาจะคุยกับฉันกลับเมื่อให้ก็จะได้รับความสุขกลับคืนเสมอไปเติมชีวิตเพิ่มทุกทุกวันรับความสุขนั้นด้วยการให้ เริ่มสะสมความชื่นใจด้วยรอยยิ้ม
สวัสดีครับนพพรจำนีครับ รู้ไหมทุกครั้งที่ฉันได้เจอกับใคร สูงขาวผิวสียากจนมั่งมีแค่ไหน
ถึงแม้เขานั้นฉันไม่รู้จัก และไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่ฉันก็รู้และมั่นใจในทุกคน แต่หากฉันยิ้มให้เขาก่อนเขาจะยิ้มให้ฉันกลับแต่คนก็จะได้รับความสุขเติมในหัวใจแต่หากฉันทักกับเขาก่อนเขาจะคุยกับฉันกลับให้ก็จะได้รับความสุขกลับคืนเสมอไป เติมชีวิตเพิ่มทุกทุกวันรับความสุขนั้นด้วยการให้ เริ่มสะสมความชื่นใจด้วยรอยยิ้ม แค่ยิ้มให้เขาก่อนแค่ทักกับเขาก่อน แน่นอนว่าเขาจะคืนจะย้อนให้กลับมา ถึงแม้เขานั้นฉันไม่รู้จัก และไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่ฉันก็รู้และแน่ใจในทุกคน หากฉันยิ้มให้เขาก่อนเขาจะยิ้มให้ฉันกลับแต่คนก็จะได้รับความสุขเติมในหัวใจแต่หากฉันทักกับเขาก่อนเขาจะคุยกับฉันกลับให้ก็จะได้รับความสุขกลับคืนเสมอไปเติมชีวิตเพิ่มทุกทุกวันรับความสุขนั้นด้วยการให้ เริ่มสะสมความชื่นใจด้วยรอยยิ้มหากฉันยิ้มให้เขาก่อนเขาจะยิ้มให้ฉันกลับแต่คนก็จะได้รับความสุขในหัวใจ หากฉันทักกับเขาก่อนเขาจะคุยกับฉันกลับให้ก็จะได้รับความสุขกลับคืนเสมอไป เราทุกวันรับความสุขนั้นด้วยการให้ เริ่มสะสมความชื่นใจด้วยรอยยิ้ม
กลับเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love กันต่อนะครับยังคงอยู่กับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับแบบอย่างที่ดีคือชีวิตแห่งพระพรครับคุณผู้ฟังนี่คือหัวข้อที่เราเองร่วมพูดคุยและก็แบ่งปันประสบการณ์ดีๆพร้อมด้วยมุมมองในการใช้ชีวิตที่หลากหลายนะครับอันจะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของคุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับคุณผู้ฟังครับ อันนี้นะครับขออนุญาตกล่าวถึงคนรุ่นใหม่เลยนะครับถ้าเกิดในชีวิตของเราเองมีต้นแบบของการดำเนินชีวิตก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้ดีแล้วก็นะครับต้นแบบชีวิตควรที่จะเป็นต้นแบบที่สะท้อนสิ่งดีงามออกมาให้เราได้เห็นด้วยนะครับซึ่งเป็นการที่ง่ายมากครับคุณผู้ฟังหากเราเองจะใช้ชีวิตตามแบบอย่างคนอื่นนะครับโดยที่ไม่ได้ใส่ใจหรือว่าให้ความสนใจว่าเราจะต้องเป็นจุดเริ่มต้นของแบบอย่างที่ดีแต่นั่นนะครับก็คงเป็นการใช้ชีวิตที่น่าเบื่อนะครับเพราะว่าเรามัวแต่คอยเดินตามคนนั้นทีคนนี้ทีนะครับแต่ผมนะครับก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นผิดครับคุณผู้ฟังแต่สิ่งนั้นเนี่ยจะผิดก็ต่อเมื่อเส้นทางที่เรากำลังเดินตามนั้นนำพาไปสู่ความอธรรมนะครับหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองครับ คุณผู้ฟังที่รักครับและในส่วนนี้ผมขออนุญาตกล่าวถึงผู้สูงอายุนะครับหรือว่าผู้ที่มี วุฒิภาวะนะครับ มีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่กำลังจับจ้องมองตัวท่านอยู่นะครับมองท่านว่าท่านเป็นยังไงนะครับท่านเป็นแบบอย่างที่จะก้าวเดินต่อไปในชีวิตในแต่ละวันนะครับซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่สำคัญที่ท่านเองจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อให้ชีวิตของท่านนะครับเป็นพระพรสำหรับผู้คนที่พบเจอท่านด้วยนะครับแบบอย่างที่ดีอันจะนำพาชีวิตไปสู่พระพรนานาประการนะครับคุณผู้ฟังวันนี้ผมขอยกมา3ประเด็นนะครับนั่นก็คือ 1. แบบอย่างทางความคิด 2. แบบอย่างของการพูดและ 3 นะครับแบบอย่างของการกระทำ ซึ่งผมนะครับเชื่อว่าคนที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีได้นั้นนะครับประการหลักๆที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของประสบการณ์ครับคุณผู้ฟัง กว่าที่เราจะสั่งสมประสบการณ์ต่างๆได้นั้นนะครับก็ต้องอาศัยปัจจัยหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอายุก็ตามนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังผู้สูงอายุและก็ผู้อาวุโสทุกท่านครับ ขณะนี้นะครับท่านมีคนที่จับจ้องท่านอยู่นะครับ มองดูท่านเป็นแบบอย่างและ3สิ่งนี้นะครับที่ผมได้กล่าวไปนั้นนะครับเป็นกรณีที่รายการของเราเองจะยกตัวอย่างขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับแต่ท่านอาจจะมีสิ่งที่แตกต่างไปกว่านี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่อันดับแรกเลยนะครับก็คือ 1 แบบอย่างทางความคิดครับ คุณผู้ฟังครับความคิดถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการกระทำทุกๆสิ่งในชีวิตของเราเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าก่อนที่ทุกอย่างจะปรากฏให้เราเห็นนั้นต้องเริ่มต้นจากความคิดแน่นอนนะครับซึ่งถ้าเราคิดสิ่งที่ดีเราก็จะทำสิ่งที่ดีตรงกันข้ามนะครับหากเราคิดสิ่งที่ไม่ดีผลที่ไม่ดีก็จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้นะครับถือว่าเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับต่อมาที่2ครับก็คือแบบอย่างของการพูด คุณผู้ฟังครับเด็กๆอาจจะยังเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการคิดที่ซับซ้อนไม่ค่อยได้นะครับดังนั้นเนี่ยในการเป็นแบบอย่างทางความคิดอาจจะยาก กว่าการพูดนะครับเพราะว่าเด็กๆเนี่ยมีพัฒนาการในด้านของการสื่อสารด้วยน้ำเสียงโดยเลียนแบบอย่างนะครับคนที่อยู่ใกล้หรือว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ชิดของเขานะอาจจะเป็นพ่อแม่หรือว่าจะเป็นคนที่เลี้ยงดูเขา ไม่ว่าเราจะพูดสิ่งใดๆนะครับเด็กๆก็จะมีการรับรู้และก็เลียนแบบที่จะพูดถึงแม้ว่าเด็กๆเหล่านั้นครับอาจจะไม่ได้เข้าใจในความหมายของคำคำนั้นเลยนะครับถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นจริงๆก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นการสื่อสารในวัยเด็กที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยพูดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่เสริมสร้างเป็นพลังทางบวกนะครับเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานของเราได้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังที่รักครับยังเหลืออีกหนึ่งแบบอย่างที่สำคัญที่เด็กๆและก็คนรุ่นหลังนะครับกำลังมองดูท่านนั่นก็คือแบบอย่างของการกระทำซึ่งเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ
ในเวลา ที่ช่วงชีวิตได้เจอกับวัน ร้ายๆเมื่อความมืดมิดมาเยือนปิดตาเอาไว้ให้มองไม่เห็นเส้นทางก้าวไป ยังวางใจ ไม่ลืมความหลังทุกวันที่ทรงนำมา ต่อให้วันนี้จะมีอะไรหนักหนาข้าอยู่ในรักพระองค์จะนำ ไปอีกครั้งพระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดแต่ข้าพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอ กลัวอะไร ไม่มีสิ่งไหนต้านทานเมื่อทรงนำทางทุกอย่างฝากไว้วางใจพระหัตถ์ทรงฤทธิ์แม้สิ่งใดขวางพระองค์จะนำ ให้ผ่านไป พระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดแต่ข้าพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอ พระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดแต่ข้าพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอพระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดแต่ข้าพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอ
กลับเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love กันต่อนะครับกับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ครับและหัวข้อที่ยังคงพูดคุยเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านโดยเฉพาะกับผู้อาวุโสนะครับหรือว่าผู้สูงอายุรวมถึงผู้ที่มีวุฒิภาวะของความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะครับและนี่คือแบบอย่างที่ดีคือชีวิตแห่งพระพรครับ คุณผู้ฟังครับ เราทุกๆคนนะครับย่อมอยากที่จะมีชีวิตที่เป็นพระพรหรือว่าอยากจะได้รับการอวยพรจากสิ่งที่เราเชื่อนะครับแต่การที่เราเองจะได้รับพรนั้นๆมานะครับเราก็ต้องทำสิ่งที่ดี ประพฤติสิ่งที่ดีนะครับทำคุณงามความดีนะครับและก็มีใจที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งการมีชีวิตแบบอย่างในทางที่ดีนั้นนะครับถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นให้ดำเนินชีวิตได้ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับและเมื่อเราเองเป็นแบบอย่างทางความคิดแล้วตามมาก็เป็นเรื่องของการพูดนะครับและนี่คือประการสุดท้ายนั่นก็คือ แบบอย่างของการกระทำครับ เมื่อตอนต้นของรายการนะครับคุณผู้ฟังมีบางช่วงที่ผมบอกว่าลูกเป็ด ก็จะทำตามแบบอย่างของแม่เป็ดนะครับคุณผู้ฟังครับเด็กๆหรือว่าลูกหลานของเราเขาก็มีพฤติกรรมการเรียนรู้จากผู้ใหญ่นะครับ นั่นก็ถือว่าเป็นการพัฒนาตามธรรมชาตินะครับแต่การที่จะเป็นแบบอย่างในด้านของชีวิตจิตใจนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าการกระทำย่อมสำคัญยิ่งกว่าคำพูดด้วยซ้ำนะครับหากเราเองต้องการให้ลูกหลานนะครับหรือว่าเด็กๆเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยมีพฤติกรรมในการใช้ชีวิตที่ดีสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคม กระทำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นนะครับทั้งต่อตนเองและก็ต่อผู้อื่นด้วยเราซึ่งเป็นผู้อาวุโสผู้ใหญ่นะครับที่ผ่านประสบการณ์มามากมายในชีวิตของเราเนี่ยก็ต้องเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตในด้านการกระทำด้วยนะครับเช่น เราอยากจะให้ลูกๆของเรารู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับเราก็ต้องทำให้พวกเขาเห็นเป็นตัวอย่างเราอยากจะสอนเขาให้เข้าใจในเรื่องของการประหยัดนะครับเราก็ต้องเริ่มต้นใช้จ่ายอย่างพอเพียงให้เขาได้เห็นเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเราถึงจะกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าพ่อแม่ได้ทำแล้วนะทำให้ลูกดูปู่ย่าตายายก็ทำเหมือนกันเป็นตัวอย่างสิครับคุณผู้ฟัง รวมถึงเหตุการณ์อื่นๆด้วยอีกมากมายเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังที่รัก นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับที่ชีวิตของท่านเองอาจจะเป็นแบบอื่นก็ได้นะครับ โดยเฉพาะเด็กๆเยาวชนคนรุ่นหลังนะครับหากท่านเองมีแบบอย่างอื่นๆเพิ่มเติมนะครับหรือว่าท่านอยากจะแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถส่งจดหมายมาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่อีเมล vop@voiceofpeace.org นะครับโทรศัพท์ 053-242-654 นะครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อในสาระดีๆที่เราเองนำมามอบให้ครับ
ทุกวันที่หายใจ ยังมีความหวัง ให้ได้ก้าวไป โลกจะโหดร้าย แต่จะไม่หวั่นไหว เมื่อมีพระองค์นำทาง ทุกทีที่พลาดไป ยังมีความหวัง ให้ได้เริ่มใหม่ ในความอ่อนแอ ทรงประคองข้าไว้ และนำให้เดินต่อไป พระเยซูทรงเมตตาเปี่ยมด้วยรักและฤทธา พระองค์ทรงเปลี่ยนชีวิตข้า จากคนหนึ่งที่ต้องตายไม่มีหวังได้หายใจ ได้มีชีวิตที่เริ่มใหม่ เมื่อข้าได้เป็นของพระองค์ ทุกวันที่หายใจ ยังมีความหวัง ให้ได้ก้าวไป โลกจะโหดร้ายแต่จะไม่หวั่นไหว เมื่อมีพระองค์นำทาง ทุกทีที่พลาดไป ยังมีความหวัง ให้ได้เริ่มใหม่ ในความอ่อนแอ ทรงประคองข้าไว้ และนำให้เดินต่อไป พระเยซูทรงเมตตาเปี่ยมด้วยรักและฤทธา พระองค์ทรงเปลี่ยนชีวิตข้า จากคนหนึ่งที่ต้องตายไม่มีหวังได้หายใจ ได้มีชีวิตที่เริ่มใหม่ เมื่อข้าได้เป็นของพระองค์
จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเติบใหญ่ เขาจะไม่พรากจากทางนั้น
คุณผู้ฟังครับมีอยู่ที่ที่หนึ่งนะครับที่ผมเองก็รู้จักซึ่งเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเด็กผู้ด้อยโอกาสนะครับเด็กที่เหมือนจะไม่มีอนาคตเด็กที่สังคมอาจจะไม่ค่อยยอมรับนะครับสถานที่ตรงนั้นเนี่ยเรียกว่าสลัม คุณผู้ฟังครับแต่ว่ามีกลุ่มคริสตชนนะครับได้จัดทำโครงการที่แสนพิเศษโครงการหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งเป็นโครงการที่ให้ความช่วยเหลือสร้างโอกาสสร้างความเชื่อมั่นนะครับและก็ผลักดันให้เด็กๆหรือว่าคนที่อยู่ในชุมชนนั้นนะครับก้าวเข้าสู่อนาคตที่สดใสได้ซึ่งผู้ที่ดูแลโครงการนี้นะครับก็จะลงไปในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อที่จะสอนกีฬาฟุตบอลนะครับพร้อมทั้งสอดแทรก การสอนในเรื่องของคุณธรรมในการดำเนินชีวิต ตามแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์ด้วยโดยผ่านทางอาจารย์ประจำโครงการท่านหนึ่งนะครับที่ทุกคนก็ต่างก็เรียกท่านว่าโค้ชนะครับหรือว่าผู้ฝึกสอนนั่นเองคุณผู้ฟังครับท่านใช้พระคริสตธรรมคัมภีร์ข้อนี้นะครับยึดไว้ในใจนั่นก็คือพระธรรมสุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 6 ที่ว่า จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปและเมื่อเขาเติบใหญ่เขาจะไม่พรากจากทางนั้น โค้ชท่านนี้นะครับปลูกฝังสิ่งดีมากมายให้กับผู้คนที่ด้อยโอกาสครับคุณผู้ฟังสร้างชีวิต ให้กับเด็กๆจำนวนมากมายและก็หลายต่อหลายคนนะครับก็ประสบความสำเร็จเป็นนักกีฬาจังหวัดเป็นเยาวชนดีเด่นนะครับและก็อีกมากมายซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นได้ด้วยความรัก ผ่านทางการปลูกฝังสั่งสอนด้านความคิดด้านคำพูดและก็ลงมือกระทำให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับ จากชุมชนที่สังคมมองว่าไม่มีคุณประโยชน์อะไร ให้กลายเป็นสังคมต้นแบบของเยาวชนดีเด่นได้นี่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนกับชีวิตที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับและนี่คือเรื่องราวที่ผมเองนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านสำหรับวันนี้นะครับและก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับที่ติดตามรับฟังรายการจนมาถึงในช่วงสุดท้ายนี้นะครับหากคุณผู้ฟังเองต้องการอยากจะแบ่งปันข้อคิดคำหนุนใจดีๆนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆเขียนมานะครับที่เสียงสันติทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่นะครับ และนอกจากนี้ครับทางเสียงสันติยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์ที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยซึ่งเป็นบทเรียนนะครับที่มีความหมายต่อชีวิตและก็มากด้วยคุณค่าทางปัญญาถ้าคุณผู้ฟังได้อ่านแล้วจะรู้สึกอัศจรรย์ใจเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้นะครับหลังจากที่ท่านเรียนจบบทเรียนแล้วนะครับทางเราก็มีใบประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคุณผู้ฟังสามารถเขียนและก็ส่งมาได้ครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000นะครับหรือที่อีเมล bop@voiceofpeace.org นะครับโทรศัพท์ 053-242-654 ทีมงานเสียงสันติมีของที่ระลึกที่มีความหมายน่ารักน่ารักนะครับส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยที่ติดต่อเข้ามานะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพร และประทานกำลังในชีวิตให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยสวัสดีครับ
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงก็ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทาง ของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงก็ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงก็ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู